ครับก็สวัสดีครับ <coughs> ต้องขอไป วันนี้ก็มา ถ่าย ภาพป่าเนาะที่ว่ารก ตอนนี้ก็ถางเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ยังดีที่ลูกชายมาช่วยเนาะเพราะว่าลำพังเราก็คงจะไม่ไหว เนี่ยวันนี้ก็มาถ่ายให้ทุกท่านได้ดูกัน เนี่ยครับ นี่ครับเพราะว่าเตียนหมดละ โล่งเลยเตียนโล่งเลยนี่ครับ เตียนโล่งหมดเลยนะครับ ภาพอาจจะ วูบวาบวูบวาบนะครับเพราะว่าตอนนี้ ลมลมลม ลมยังช่วยพัดอยู่เนาะ ก็อาจจะได้ยินเสียงวูบวาบวูบวาบเนาะ เนี่ยครับ ก็ดูบรรยากาศโดยรอบๆเนาะครับ ในยามเย็นนะครับออกมาถ่าย ในยามเย็นเนาะ ก็ ภาพอาจจะไม่ไม่ค่อยชัดนะดูท่าทางน่าจะมัวนิดนึงเพราะว่าไม่ได้เช็ดหน้ากล้องด้วยแหละ ไม่ได้เช็ดหน้ากล้องด้วย เนาะ ไม่ได้เช็ดหน้ากล้องนะครับ ก็ เป็นบรรยากาศที่ ผิดจากวันนั้นนะครับวันนั้นที่มาถางนะฝนตกนะครับแต่ว่าตอนนี้ไม่ตก ก็ อากาศโปร่งโล่งไปหมดเลย แสงจากดวงอาทิตย์ก็จ้าส่องจ้าเลยเนี่ย นะครับ ก็ ให้ชมบรรยากาศหลังจากที่ถางป่าเสร็จเรียบร้อยแล้ว วันนี้ก็ เป็นวันที่ยี่สิบเนาะ ในวันที่ยี่สิบ ดูลักษณะ นะ เป็นแอ่งเป็นรูป สระนั่นแหละนะครับ ก็ ไถเอ่อถางยากพอสมควรเนาะ ถางยากพอสมควรเนี่ย ตรงนู้นก็เป็นต้นปลือนะครับต้นปลือ เนี่ยต้นปลือ ก็ลูกชายมาช่วยถาง ก็ เหน็ดเหนื่อยพอสมควรเล่นเอาเมื่อยเลยแหละเพราะว่าป่ามันรกเนาะ ป่ามันรก ครับ เราจะให้ดูไม้กระถินนะครับที่ที่ถางกัน เนี่ย เป็นไม้กระถิน ถางเสร็จเรียบร้อยแล้ว ครับนี่ ครับ เดี๋ยวจะให้เดิน ดูเนาะ บรรยากาศ อาจจะวูบวาบวูบวาบ นี่เนาะ อาจจะวูบวาบนิดนึง ก็ เป็นแอ่งลงไปเลย นะครับเป็นแอ่งลงไปเลย และส่วนทางโน้นก็ ที่บอกว่าเป็น ต้นไม้ต้นกฐินกับต้นปอกระสาแล้วก็มีต้นมะมุยก็ ยังไม่ได้ถางไม่ได้ทำอะไรนะครับยังไม่ได้ถางไม่ได้ทำอะไร นี่ครับยัง ก็ ยังรก พอสมควรนะครับเดี๋ยวจะเดิน เดิน ถ่ายนะครับ ให้ดู อาจจะวูบวาบวูบวาบเนาะ นี่เป็นแอ่งลึกลงไปเลย เป็นแอ่งลึกลงไปเลยนี่ เป็นแอ่งลึกเลย ต้นต้นปลือกลางนั้นเราก็ลงทำไม่ได้เนาะเพราะว่ามันมีน้ำด้วยแล้วก็ อาจจะเกิดอันตรายเพราะเราไม่รู้ว่าข้างล่างนั้นมีอะไรบ้างเนาะ นั่นแหละ ถ้าคนเดียวก็ไม่กล้าหรอกคนเดียวก็ กลัวนั่นแหละนะคนเดียวก็กลัว ให้ดูบรรยากาศ พื้นที่ประมาณเกือบเกือบสองไร่เนาะพื้นที่ประมาณเกือบสองไร่ ครับ ก็ถ่าย ให้ชมบรรยากาศตอนเย็นๆครับ แล้วก็ตอนนี้ก็มีเครื่องบินมาแจมด้วยครับเครื่องบินมาแจม อ่านี่กำลังบินอยู่เลยนี่นี่ เห็นยัง เครื่องบินมาแจมเนาะ เครื่องบินมาแจม ก็ เขาก็ทำหน้าที่ของเขาไปเนาะ เราก็ มาถ่ายทำของเรา ภาพภาพไม่ค่อยชัดนะครับภาพไม่ค่อยชัดเลย ดูภาพออกจะมัว ครับภาพออกจะมัว เนาะ บรรยากาศ ช่วงเย็นๆนะครับแดดแดดไม่ร้อนนะครับแดดไม่ร้อนเพราะว่าตะวันตะวันร้อนๆลงไปแล้ว อ่าจะใกล้จะตกดินแล้วนะใกล้จะตกดินแล้ว ใกล้จะตกดินแล้วก็ เดี๋ยวจะเดินเดินถ่ายให้ดูนะครับ เดินถ่ายให้ดู ก็ ดีครับถ่ายเอาไว้เนาะ แล้วก็ ให้ทุกท่านได้ชมด้วยเนาะ ว่านี่คือ ผลงาน ที่เราตัดไว้แล้วก็ คือเราไม่ได้ใช้ยาฆ่าหญ้าเนาะ เราไม่ได้ใช้ยาฆ่าหญ้าเราก็ ใช้ธรรมชาติอย่างนี้แหละ ก็ มาตัดกันสองคนกับลูกชาย ใช้เวลาสามวันเนาะ ใช้เวลาสามวัน นี่ก็เมื่อวานนี้นะครับเป็น เมื่อวานนี้ ใช้เวลาสามวัน นี่ครับ ดูสภาพเนาะ ดูสภาพ ถึงเขาที่เห็นอยู่ไกลลิบๆนั่นคือ คือหน้าพระลานนะครับคือหน้าพระลาน ก็ ถ่ายบรรยากาศตอนยามเย็นเนาะ ยามเย็นแดดอ่อนๆนี่ครับ เรามาถ่าย เท่าที่จะ พอจะทำได้เนาะเท่าที่พอจะทำได้ นี่ครับ ส่วนผึ้งก็ ผึ้งก็อยู่ตรงโน้นเนาะผึ้ง ผึ้งอยู่ตรงโน้น เมื่อวานก็ทักทายอยู่แต่ก็ไม่ได้มาต่อยหรอก เราก็ไป ทำที่เขาจนพังหมดเลย แต่เขาก็ได้แค่ตอมเฉยๆเขาไม่ได้มามาต่อยมารังแกเราเนาะ เนี่ยอยู่ตรงนั้นเองเนี่ยนะอยู่ตรงนั้นเนาะ อยู่ตรงนั้น อยู่เตี้ยติดดินเลยครับ หลังใหญ่เบ้อเริ่มเลย ก็ยังต้องขอบคุณเขานะที่เขาไม่ทำร้ายไม่มาต่อยเรา เขาแค่บินมาดูดูเราเฉยๆ ก็ยังนึกแปลกใจอยู่ว่าเอ๊ะทำไม ทำไมเขาไม่ต่อยเรา เนาะ ทั้งๆที่ถ้าเขาจะต่อยเขาก็ต่อยได้เนี่ย พอเราไปรังแกเขานะเราไปตัดของเขาพังหมด นี่ครับ ก็จะถ่ายให้ดูใกล้ๆเนาะนี่ต้น ต้นกฐินขนาดนี้เลยแหละต้นกฐินขนาดนี้เลย ประมาณต้นขนาดข้อมือเราใหญ่กว่าข้อมือเรานิดๆก็มีนะแล้วก็ตัดจนจนเตียนมาแล้วเตียนมาแล้ว จะ ถ่ายดูให้ดู อ่าให้ชมกันเนาะ เป็นบริเวณรอบๆพื้นที่เกือบสองไร่พื้นที่เกือบสองไร่ ข้างข้างล่างนู้น ข้างล่างนู้นจะมีน้ำอยู่นะครับข้างล่างนู้นจะมีน้ำเนาะ จะมีน้ำอยู่มีเห็น เห็นหมดเลยนะเนี่ยจะมีน้ำ และตรงโน้นจะมี ตรงที่ ที่ดอกหญ้านั่นก็นั่นก็เป็นแอ่งน้ำเป็นแอ่งน้ำ เราไม่สามารถจะลงไปถางได้เนาะ แล้วก็ตรงหัวมุมนี้ก็ ตรงนี้ก็เป็นน้ำนะครับเป็นน้ำที่เป็นแอ่งลึกลงไปเนี่ย ตรงนี้ ตรงนี้ก็ ตรงนี้ก็จะเป็น เป็นน้ำนะครับเป็นน้ำน้ำ ทั้งนั้นเลยเนี่ยเป็นน้ำทั้งนั้นเลยครับ ก็ ใช้เวลาพอสมควรครับ สามวันด้วยกัน กว่าจะเสร็จเนาะ เนี่ย ถ้าลำพังคนเดียวก็ น่าจะอยู่ในระยะสิบวันนั่นแหละ ครับ เนี่ย ไม่เหลือเค้าโครงเดิมเลยนะครับถางเสร็จเรียบร้อยแล้วไม่รู้ไม่เหลือเค้าโครงเดิมเลย เป็นที่โล่งไปหมดเลย เนี่ย เป็นที่โล่งเลยนะครับ เป็นที่โล่งเลย เห็นคันสระอยู่ตรงนู้นลิบๆนะครับ แล้วก็ที่เห็นแท่งขาวๆนู่นก็คือ บริษัทเจริญโภคภัณฑ์นะครับเดี๋ยวจะให้ดูซูมให้ดู นี่ครับ เป็นบริษัทเจริญโภคภัณฑ์นะครับ นี่ นี่ครับบริษัทเจริญโภคภัณฑ์ สมัยก่อนนี้ผมก็ยังทำอยู่ทำงานแต่ตอนนี้ก็ ไม่ได้ทำเพราะว่าเราทำอยู่บริษัทเจริญโภคภัณฑ์เนี่ยแค่ปีเดียวแล้วก็ย้ายไปทำงานที่เกษตรจนกระทั่งเกษียณอายุราชการเนาะ ก็เลย เนี่ย ถ่ายภาพมาให้ดูนี่คือนี่คือบริษัทเจริญโภคภัณฑ์นะครับ ก็ เป็นอากาศในยามเย็นนะครับ กลางทุ่งเลยกลางทุ่งนะครับ กลางทุ่ง ก็ ถามว่าอากาศสดชื่นไหมก็สดชื่นดีครับ ไม่ไม่ร้อนนะครับ อากาศสดชื่นดียามเย็นเนาะ อ่าแล้วก็จะพาไปดูอีก ที่หนึ่งก็เดินรอบๆนะเราเดินรอบๆครับเดินรอบๆ ก็ นี่ก็ฝีมือ ฝีมือลูกชายทั้งนั้นนะที่ตัดเนี่ย ฝีมือของลูกชายตัดให้เนาะ ภาพมืดมั่งสว่างมั่งก็ต้องขออภัยเนาะ เนี่ย มืดมั่งภาพ ก็อาจจะแจ่มมั่งอาจจะไม่ชัดมั่งเนาะต้องขออภัย ก็พยายามคว่ำหน้ากล้อง นิดนึง นะครับ พยายามคว่ำหน้ากล้องนิดนึง อ่าเดี๋ยวจะให้ดู ตอนนี้เครื่องบินวนมาอีกละ ครับเครื่องบินวนมาอีกละ สำหรับไอ้ป่า ป่ามะมุยก็ยังไม่ได้แตะต้องเลยครับเพราะว่ากลัวคันอยู่เนี่ยนะกลัวคันเนาะ เนี่ยตอนนี้ก็เครื่องบินมาละ เครื่องบินมาละ เครื่องบินมาละ ไหนล่ะ เครื่องบินมาแล้ว เครื่องบินมาแล้วเนาะ ก็เอามาบินโฉบๆแล้วก็ถ่ายเอาเข้าไปเลย ให้เจ้าของเขาดูด้วยเนาะเผื่อเผื่อเจ้าของเขาเปิดดูคลิปนี้ก็เขาก็จะได้เห็นโอ้เขามาบินที่นี่เลย ครับก็ ภาพก็อาจจะวูบวาบวูบวาบเนาะ ก็ตามภาษานี่แหละเพราะว่าเราไม่ได้ใช้ขากล้องตั้งเนาะ นั่นแหละเราก็ถ่ายตามภาษาเราเดินถ่ายด้วย อ่าตอนนี้ก็ ขออนุญาตเดินเดินให้ดูรอบๆเนาะเดินให้ดูรอบๆ เดินให้ดูรอบๆเนาะ ก็ ก้มหน้าก้มตาเดิน คือต้องต้องดูด้วยว่า มี มี ต้นไม้มีท่อนไม้ไหมเพราะไม่งั้นเดี๋ยวเราจะเดินสะดุดเนาะ ก็ต้องดูด้วยเนาะ ครับ ครับนี่ก็เป็นลำรางเป็นลำรางที่น้ำไหลมา ป่ารกมากครับรกรกรกจริงๆเลยครับ ไม่ใช่ ไม่ใช่ว่าพูดเล่นนะครับรกจริงๆ แต่พอเราถางแล้วก็ ก็ดีอะเนาะดูสภาพ เนี่ยดูสภาพแล้วก็ดีอะ ดูสะอาดหูสะอาดตาดี นี่ครับ ดูสะอาดหูสะอาดตาดีมากเลย ดูแจ่มเลยแหละเนาะ เนี่ยดูแจ่มเลย แล้วก็ สำหรับ พุ่มที่เห็นอยู่นี่ นั่นเราก็ต้องปล่อยเขาเพราะว่าผึ้งอีกรังหนึ่งเขาเขาเขาอยู่ตรงนั้น เราก็ไม่รบกวนเนาะ เนี่ย ภาพอาจจะไหวเนาะผมก้าวเดินเนาะ เนี่ย ผึ้งเขาอยู่ของเขา เราก็ไม่ไม่ไปวุ่นวายไม่รบกวนกัน เขาก็อยู่ของเขาเราก็ทำงานของเรา แต่ก็ดีครับผึ้งผึ้ง เขาก็ไม่รบกวนเรานะ ในระหว่างที่เรามาถางตัวนี้นะ เนี่ยถางอยู่โคนเนี่ยนะ ถางอยู่ที่โคนเขาเนี่ยเขาก็ไม่รังแกเราอ่ะเขาไม่ต่อยเราอ่ะ เออ ก็ นับว่าเป็นบุญของเรามั้งหรือยังไง หรือหรือเขาไม่อยากจะทำร้ายเราก็ไม่รู้เนาะ รังก็ใหญ่ครับรังใหญ่ นี่ครับ ถ้าจะให้ดู เราก็ต้องเดินเข้าไปใกล้ๆ แต่ก็ไม่อยากรบกวนเขาเนาะ ไม่อยากรบกวนเขาให้ให้เขาอยู่ของเขาตามสบายของเขา ครับ ให้เขาอยู่กันตามสบายก็คือ เราก็อยู่ส่วนเราเขาก็อยู่ส่วนเขา นี่ก็เป็นแอ่งเป็นลึกลงไปเลยนะครับเนี่ยมีน้ำด้วยแหละ มีน้ำด้วยเนี่ย มีน้ำด้วยนะเนี่ย มีน้ำลึกเลยแหละตรงเนี้ยน้ำลึกเลย น้ำลึกเลย ครับก็ ให้ดูบรรยากาศเนาะ มาถึงตรงจุดนี้แล้วเนาะ เนี่ยก็ ทำเตียนโล่งเลยครับเตียนโล่งเตียนโล่งเลย ไอ้ไม้ที่เราถางพวกกระถินพวก ปอกระสาแล้วก็เถาวันเถาอะไรต่อมีอะไรเนี่ยนะเถา เถาอีจ้อด้วย ก็ ทำเรียบร้อย นะ เท่าที่แรงเราจะพอมีทำนั่นแหละ นี่ก็ ตอนนี้ก็ขึ้นมาแล้วนะครับ ขึ้นมาข้างบน ที่ข้างๆเขานี่ก็ปลูกข้าวฟ่างเนาะ เขาปลูกข้าวฟ่างกัน เป็นข้าวฟ่าง น่าจะเป็นข้าวฟ่าง ข้าวฟ่างแดงเนาะ น่าจะเป็นข้าวฟ่างแดงนี่แหละ กำลังออกช่อเลย นี่เนาะ กำลังออกช่อ ฝนก็ไม่ ไม่อำนวยเนาะฝนไม่อำนวย เขาไม่ตกอ่ะ นี่ครับเขาไม่ตกมาเนาะ ก็เดินมาถึงตรงนี้แล้วก็ ให้ท่านได้ดูว่านี่ ถ้าไม่ถางปล่อยทิ้งไว้อีกปีนึงก็คงจะเข้าไม่ได้เลยแหละครับ เนี่ย เนี่ย เนาะ เพราะว่าขนาดปีเดียวยังรก ขนาดนี้เลย นะครับ ก็ ตอนนี้ก็ตะวันร้อนๆแล้วตะวันร้อนๆ ใกล้จะตกดินแล้วครับใกล้จะตกดินแล้วเนี่ย เนี่ยเห็นดวงตะวัน นั่นแหละ เห็นดวงตะวัน จะตกดินแล้ว ก็ ต้องขอจบคลิปไว้แค่นี้นะครับก็ ต้องขออนุญาตลงคลิปเลยแหละ เดี๋ยวจะต้องเดิน ย้อนกลับไปอีก นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวต้องเดินย้อนกลับไปที่หัวที่ที่หัวล็อกโน่น พอเอารถจักรยานจนจอดทิ้งไว้ที่หัวล็อกแล้วก็เดินมาท้ายไร่ เสร็จแล้วก็เตียนโล่งเลยเหลือแต่ต้นปลือที่เราทำไม่ได้เนาะเพราะว่า อ่า เป็นน้ำด้วยเป็นป่าที่รกทึบเนาะเราทำไม่ได้ลงไปข้างในอันตรายเรา ก็ครับขอจบแค่นี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะที่ที่ได้ เข้ามาชมเนาะ